เรียกว่าเป็นคนดังในวงการเพียงไม่กี่คนที่กล้าเปิดหน้าในฐานะผู้เสียหายคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สามดี เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองและผู้เสียหายอีกนับหมื่นคนสำหรับอาย วราไพรินทร์จนหลายคนต่างยกให้เธอเป็นนางฟ้า Forex ถึงแม้จะถูกภัยมืดมาเฟียพันล้านหมื่นล้านข่มขู่ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา แต่เธอก็ขอทำหน้าที่ทวงความยุติธรรมให้ถึงที่สุด และแน่นอนกับข่าวสดๆร้อนๆเมื่อดีเจแมนและใบเตยต้องเข้าเรือนจำในคดี Forex สามดี ก็มีคนเข้าไปถามเธอว่าเธอรู้สึกยังไงเมื่อเห็นคนในวงการบันเทิงต้องติดคุก ล่าสุดอาย วราไพรินทร์โพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่าอายเชื่อว่าบางคนที่โดนคดีเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะโกงใครอาจเป็นเพียงเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการและมันมีผลประโยชน์อยู่ในนั้นไม่อยากให้ไปซ้ำเติมใคร ตัวอายเองพูดแบบไม่อายใครเลยว่าตอนที่เราลงทุนกับ Forex สามดี เพราะความโลภเห็นว่ามันทำกำไรให้กับเราเยอะไม่ศึกษาให้ดีเสียก่อนเพราะความเชื่อมั่นในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ที่ดูอินเตอร์มีบุคคลที่น่าเชื่อถือลงทุนด้วยเยอะก็ยิ่งทำให้เรามั่นใจซึ่งเหยื่อแต่ละคนกว่า ห้าหมื่น คนก็คงคิดแบบนี้ หากการลงทุนมันตรงไปตรงมาเชื่อว่าทุกคนยอมรับเงื่อนไขต่างๆแต่ Forex สามดี มันมีการวางแผนกลโกงไว้ล่วงหน้าแรกๆทำให้นักลงทุนต่างเกิดความชะล่าใจมีการจ่ายเงินที่ตรงเวลาภาพใบอนุญาตอ้างถึงแบงก์ชาติแต่เมื่อมีนักลงทุนมากขึ้นยอดเงินมากขึ้นจนเป็นที่น่าพอใจของวงแชร์จากนั้นก็เข้าสู่ขบวนการล้มแชร์จึงทำให้มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้อง หากวันนั้นอายไม่กล้าหรือไม่ตัดสินใจออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายหลายๆคนเป็นเหยื่อในแชร์อื่นๆได้อีกจำนวนผู้เสียหายอาจจะเป็นแสนเป็นล้านคนตอนนั้นมีผู้เสียหายรวมตัวกันแค่พันกว่าคนแต่ถ้าอายไม่ออกมาสู้ด้วยก็ยังคงมีอีกหลายคนหลงเชื่อเพราะตอนนั้นนักลงทุนหลายคนยังเชื่อว่า Forex สามดี ไม่มีทางล้ม เข้ามาคุกคามมาต่อว่าอ้างเส้นสายข่มขู่เราและครอบครัวผู้เสียหายท่านอื่นที่จะมาแจ้งความ แม้แต่คนมีชื่อเสียงหลายๆคนก็ยังออกมาต่อว่าต่อขานว่าอายออกมาแจ้งความทำไมทั้งๆที่แชร์ยังเป็นปกติซึ่งความจริงตอนนั้นมันไม่ปกติแล้วมันไม่มีการจ่ายเงินแล้วขนาดอายและเหยื่อผู้เสียหายออกมาเรียกร้องแจ้งความกว่าจะสืบจับกันได้ก็ใช้เวลาตั้งสี่ปีผู้ร่วมกระบวนการโยกย้ายถ่ายเทเงินไปที่อื่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ส่วนเงินหรือทรัพย์สินที่ยึดมาได้ถ้าให้เฉลี่ยคืนผู้เสียหายก็ได้กันคนละไม่กี่บาทสำหรับอายไม่หวังว่าจะได้เงินคืนเลยหวังแค่ว่าคนที่ทำผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมายต้องแยกแยะให้ออกนะบางคนบอกว่าอยากลงทุนเองพอขาดทุนแล้วก็ออกมาโวยวายอายอยากจะบอกว่าที่ออกมาเรียกร้องไม่ใช่เพราะลงทุนแล้วขาดทุนการลงทุนมีความเสี่ยงมีได้กำไรมีขาดทุนแต่ Forex สามดี มันคือกระบวนการของแชร์ลูกโซ่ที่วางแผนโกงคนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว อายอยากจะเตือนนักลงทุนทุกคนว่าการลงทุนอะไรก็ตามมันมีความเสี่ยงมีกำไรมีขาดทุนหากเป็นการลงทุนที่ถูกต้องตามกฎหมายเช่นเล่นหุ้นหรือลงทุนตราสารกับธนาคารมีกำไรขาดทุนมันเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่มาถูกหลอกเพราะลงทุนกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่มีหลายประเภทกลโกงบางทีเราอาจแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เรากำลังลงทุนไปมันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าจะมารู้ความจริงทีหลังก็ตอนแชร์ล้มหรือธุรกิจล้มบางคนหมดตัวบ้านแตกฆ่าตัวตายหากเราไม่มีความถนัดเชี่ยวชาญอย่าคิดลงทุนอะไรกับสิ่งที่ล่อตาล่อใจข้อเสนอกำไรที่สูงเกินความเป็นจริงอย่าเชื่อมั่นแม้แต่คนมีชื่อเสียงว่าเขาจะไม่โกงมันก็มีให้เห็นหลายตัวอย่างโกงแทบทั้งนั้นเป็นข่าวก็เยอะแถมติดคุกอีกต่างหาก บางทีนักลงทุนอย่างพวกเราที่ลงทุนกันแบบซื่อๆก็อาจเข้าสู่ขบวนการโกงแบบไม่ตั้งใจตัวอย่าง Forex สาม ดี ที่มีคนมีชื่อเสียงหลายคนต้องโดนคดีไปด้วยช่วงที่อภิรักษ์กำลังจะโกงและหายตัวไปอายเพียงแต่อยากให้เขาหยุดอ้างคนใหญ่คนโตและออกมารับผิดชอบเท่านั้นไม่อยากเห็นพี่ๆในวงการท่านใดติดคุกเพราะเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจโกงเพียงเพราะถูกต้นตอของวงแชร์มันหลอกด้วยตัวเลขและผลประโยชน์จึงติดล่างแหไปด้วย ถามว่าอายกลัวไหมที่อายเป็นเพียงดาราคนเดียวที่ออกมาแจ้งความให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ต่อสู้ยืนเคียงข้างผู้เสียหาย ใครบ้างไม่กลัวโดนทั้งขู่หลากหลายรูปแบบแต่อายก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองและเหยื่อทุกคนเพราะอายอยากเตือนสติคนที่คิดจะโกงหรือว่าหลอกให้คนไทยหลงเชื่อแชร์ที่ลงทุนน้อยผลตอบแทนเยอะ จากเหตุการณ์ Forex สาม ดี มันจึงทำให้อายและทีมงานที่มีความรู้เรื่องการลงทุนคิดทำโปรเจกต์ต่างๆเช่น ซี อี โอ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้ผู้นำในทุกองค์กรพัฒนาเป็นต้นแบบที่เก่งในทุกๆด้านเพื่อชื่อเสียงของตัวเององค์กรสังคมจนไปสู่ระดับประเทศไม่ให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียความเชื่อมั่นไปมากกว่านี้ก่อนที่จะไม่มีใครอยากมาลงทุนมาท่องเที่ยวประเทศไทยไปมากกว่านี้และไม่โลภจนเผลอทำร้ายใครต่อใครให้เดือดร้อน สุดท้ายอย่าถามว่าอายรู้สึกยังไงที่เห็นคนในวงการติดคุกอายได้ทำหน้าที่ของอายในการส่งมอบหลักฐานที่มีไปตั้งแต่สี่ปีก่อนหมดแล้วอายทำหน้าที่ของอายจบแล้วจากนี้ไปมันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วจริงๆอายไม่รู้ด้วยว่าใครจะเป็นจำเลยท่านต่อไปในคดีนี้อีกถ้าเป็นการไปตอกย้ำซ้ำเติมใครอายไม่ขอออกความเห็นอะไรแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ